สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ครูดาวาไรตี้นะคะ เอากระทะไฟฟ้านะเก่าๆนะคะ กับมะขามกวนสีดำๆนะคะ มา เตรียมบรรจุใส่กระปุกกระป๋องนะคะ ทุกคนนะ ล้างสะอาดแห้งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะนะเอามะขามกวนใส่กระปุกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนนะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะครูดามีกระทะ ใบเดียวค่ะ ทุกคนจะต้องเอาไปทำกับข้าวต่อนะคะ ทุกคนต้องจัดการมะขามกวนออกจากกระทะก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปทำนึ่งผักนึ่งปลาเป็นมื้อกลางวันของครูดาต่อไปนะทุกคนนะ นี่คือหน้าตาของ มะขามกวนกวนมะขาม อร่อยมากทุกคน มะขามนะได้มาจากบ้านยายดอนยายรองบ้านกกอกนะทุกคนมีเวลาและโอกาสได้ทำนะ อร่อยมาก